วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ เป็นปฐมบรมกษัตริย์ แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระบรมราชโองการ ให้มีการกราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ประดิษฐาน ณ ปราสาทพระเทพบิดร ทุกวันที่ หก เมษายน และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกวันนี้ว่า วันจักรี พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ เพื่อความเจริญวัฒนาแห่งราชอาณาจักรไทยมาโดยตลอด นับแต่ปฐมรัชกาล ตราบกระทั่งรัชกาลปัจจุบันสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นช่วงเวลาของการสร้างบ้านแปลงเมือง ให้เหมือนเมื่อครั้งสมัยอยุธยารุ่งเรือง ทรงทำนุบำรุงด้านศาสนา ศิลปกรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และราชประเพณีต่างๆ วางระบบกฎหมาย บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นมั่นคง รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ยุคทองของวรรณคดีและศิลปกรรมทั้งปวงทรงเป็นองค์ปฐมบรมศิลปินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงพระปรีชาในการค้าพาณิชย์ เป็นผลให้มีพระราชทรัพย์จำนวนมากในพระคลังข้างที่ เรียกกันว่าเงินถุงแดง ซึ่งได้นำมาใช้ในราชการแผ่นดิน บำรุงพระศาสนาและต่อมาได้นำมาใช้แก้ไขวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการค้าไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงดำเนินพระบรมราโชบาย ให้นานาประเทศเห็นว่าสยามเป็นชาติมีอารยะ เพื่อปกป้องประเทศจากการล่าอาณานิคมทรงส่งราชทูตไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศในยุโรป ทรงสนับสนุนการศึกษาและวิทยาการสมัยใหม่ ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยุคแห่งความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน ทัดเทียมอารยะ ทรงยกเลิกระบบทาสและไพร่ เสด็จประพาสทวีปยุโรปเพื่อศึกษาและนำมาพัฒนาประเทศทำให้สยามดำรงความเป็นเอกราช รอดพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆ ทรงเป็นพระปิยมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างโอกาสให้ราษฎรได้รับการศึกษาจากระดับประถมศึกษาสู่ระดับอุดมศึกษา ทรงส่งทหารไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำให้ไทยได้แก้สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับชาติมหาอำนาจ ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญา สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นต่างๆ ทรงแก้ไขสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับแรก เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ทรงบันดาลความผาสุกร่มเย็นแก่บ้านเมือง เสด็จประพาสสำเพ็ง ทรงขจัดความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวจีนที่ย่านเยาวราช เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ทรงตรวจพลสวนสนามณท้องสนามหลวง สร้างขวัญกำลังใจแก่พระสกนิกร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพัฒนาประเทศทุกด้าน เพื่อความอยู่ดีกินดีของอาณาประชาราษฎร์ พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า ห้าพัน โครงการ และพระราชทานศาสตร์ของพระราชา ที่สามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของปวงชนชาวไทยได้อย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีความสุข ทรงสืบสาน รักษา ต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงพระกรุณาโปรด